มันก็คงเป็นหนังตลกอะเนาะก็เรื่องนี้ก็เป็นทางเลือกเนาะ
เออ อ่า
สวัสดีครับนี่เออร์ตี้ครับ
สวัสดีฮะอืม พี่โจ๊กฮะ
นุ่นเคส
ตรงอ้าว <laughs> เออเริ่มสับสนี่
ทีมงานเยอะตอนนี้ น โปรโมทด้วย
ยังไงพี่เอ้ยอะไรฮะ
พี่เบฟพี่เบฟพี่เบฟ
เฮ้ยซีรีส์มาแรง
ใครไม่เคยดูดูซะ
อ่า
ช่วงนี้
ครับ
นินไทชีอี้กับช่องวัน
อ่าโอเค
เขาว่ากันว่าในช่วงนี้ในประเทศไทยนะ
ครับ
มีซีรีส์วายฉายพร้อมกัน18เรื่อง
ฮะ พร้อมกันเลยเหรอ โอ
เรื่องนี้เป็น้เรตติ้งเบอร์หนึ่ง
วายนี่คือชายชายใช่ไหม
ใช่แล้วตอนนี้เหมือนซีรีส์วายในประเทศไทยเนี่ยเราเป็นตลาดใหญ่เบอร์หนึ่งของโลกนะ
ครับ อืม เอาเหรอ
เกาหลีทำไมไม่รู้ไม่ทำวาย
ไม่ก็เกาหลีวัฒนธรรมเขาจะเหยียดเรื่องเนี้ย
จีนโดนห้ามทำอยู่แล้วไต้หวันโดนห้ามทำอยู่แล้วก็เราเป็นตลาดใหญ่สุดของโลกมีโอบราซิลก็ชอบดูวายนะแล้วเรื่องนี้ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับ
อ่า ครับอ๋อ อืม อ๋อ ว้าว ผิดแบบ
ไปดูกันทุกวันศุกร์
โอเค
หรือดูในไทชีก็ได้
อ่ะอันนี้เดี๋ยวพี่โจ๊กวางบินที่
ครับผม PS
โอเคเราโปรโมทเรียบร้อย
วันนี้เรามา reaction ตัวอย่าง
เอ๊ะวันนี้เป็นภาพยนตร์
หนัง
ภาพยนตร์ในแอปใช่ไหมพี่
นี่ในเขาเรียกในสตรีมมิ่งวะ
อ๋อสตรีมมิ่งสตรีมมิ่ง
คือ ของเราไม่เคย reaction ของเจ้านี้เลยคือของโมโนตอนนี้เขาใช้คำว่าโมโน
ครับ
original นะ
อ่า
แปลว่าลงทุนสร้างเอง
ครับ
ไม่ได้ซื้อหนังมาฉายดูได้ในช่องโมโนแม็ก
ไม่ได้ซื้อ อ่า ชื่อเรื่องว่าอีสานตุ๊ดซี่
ชื่อเรื่องมาก็ต้องหนังตลกเนาะ
แต่เขาฉายแล้วนี่ใช่ไหมฉายแล้วแต่ไม่เป็นไร
ลองดูลองดูลองดู
ดูตัวอย่างกันก่อน
ถ้าใครชอบตัวอย่างจะตามไปดูเขา
พ่อมื้อนี้หนูพาหมูมาหา
ไม่โลโก้คุ้นๆปะ
เออ
สวัสดีค่ะอีพ่อ
โกลุง
ของพี่พจน์อานนท์ปะ
เมน
เหมือนจะใช่นะฮะโกลุงพี่พศ
เป็นมาโดนแล้ว ได้เงินเดือนจักบาท
พี่หลุยพี่หลุย
บ่เทยเด้อค่ะว่าแม่นอบต
<laughs> เป็นกระเทยได้เงินเดือนเปล่าเออพี่
สัตว์
<laughs> เป็นกระเทยได้เงินเดือนแล้วเหรอ
วะ โอเคเฮ้ยเราเนี่ย
เออก็ตีก็ตี
เพิ่งบ่นคิดถึงโก๊ะตี๋เลยกลับมาเล่นหนังแล้ว
ฮัลโหล โทรหาหยัง กับแม่ไง มันอยู่บ่
<laughs> เราต้องหาอย่าง
อีสานตุ๊ดซี่
บักลาซื้อหยัง
ชื่อโตเตครับ
โตเตโตเตโตเต
ก็ตีนะชอบอ่ะ
พอค่อยถึงบุรี ผู้ใดว่ามึงเป็นมูลี่ บุรี ค่อยดำค่อยเตี้ย ขึ้นจังใดไปประกวดนางงามค่อยไปหาตัวแทนค่อย ไปประกวดนางงาม
เออปกตินี่รอยเยอะแล้วนะแก่แล้วนะแป๊บเดียวนะ
ที่หนึ่งเท่านั้น
โก๊ะตี๋น่าจะมี40เหมือนกันแล้วนะ
เออเลขสี่แล้วล่ะ
ฉันชื่อมิระชื่อจริงชื่อซากุระ เพื่อนเรียกมาระ บ่ผ่านค่ะ ไม่ผ่านค่ะ
อ๋อหาคนไปประกวดเหรอ
บ่ผ่าน จินตลาค่ะ จินตลา แตงนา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 แล้วตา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 แล้วตาตาตา
จริงพวกตุ๊ดพวกกระเทยมีความน่ารักนะ
สนุก
ถ้ามันอยู่ในเลเวล ที่พอดีมันจะน่ารักนะมันจะไม่น่าหมั่นไส้อ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าเอ้ยแต่
คือถ้าล้นเกินไป
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
บางทีมันก็ดูไม่น่ารักอะเนาะแต่เราว่าถ้าสามารถแบบ
อ๋อ
อยากได้หลายที่ลูกไปอ่ะ
คุม mood ให้มันพอดีได้เราว่าพวก
อยากได้หลายแมันบ่
ตุ๊ดพวกกระเทยเนี่ยน่า
เอาดิ
เป็นคนที่น่ารักนะ
<laughs>
ตอนนี้เราชอบคนนี้คนหนึ่งที่เป็นตุ๊ดอะ
ใครพี่
จูดี้
จูดี้ในไหนอะ
ที่
TikTok เหรอ
แมว
ที่เป็นเพื่อนคันเลนไง
ง่วงเป็นสัน
ผมไม่รู้
อวบอิ่มเหมือนกู หนามึงนี่สารพัดสัตว์นะสัตว์
ก็เป็นมุกเก่าๆนะแต่ว่าเออมันก็จังหวะมันดีนะ
คือโกติมันตลกไง
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนนี้เล่นด้วย
มาด้วยมาด้วย ไพวันไพวันแพรรี่
แพรรี่
เออโอ้ยนี่ก่อนทำหน้าใช่ไหม ก่อนทำหน้า
เอ้าในนั้นกูนึกว่าเขาใช้แอปตกลงเขาทำหน้าเหรอ
ทำหน้าจริงเป็นอย่างนั้นไปแล้วพี่
เฮีย
เป็นรูปหล่อไปแล้ว
ที่มีคนไปคอมเมนต์เขาว่าชอบหน้าเก่าแล้วเขาก็ด่ากลับอะ
เออ
วันนี้หน้ากูอย่าเสือกอะไรเงี้ย เขาทำไปแล้ว
เขาทำไปแล้วพี่
เสือกไปคอมเมนต์ว่าชอบหน้าเก่าให้กูทำไงวะ
นั่นน่ะสิ
รับชมได้ที่แอป Monomax ที่เดียวเท่านั้น
อ๋อตอนแรกเขารู้ว่าเขาเป็นแอปนะ
ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง
อื
iOS และ Android Monomax มีพากย์ไทย
ม
โมโนแม็ก 99 บาทต่อ
ครบทุกเรื่อง
อ่าอ๋อก็คือเป็นสมาชิกก็ดูได้เลย
เดือน นี่ราคาย่อมเยาวกว่าแล้วก็จะเป็นคอนเทนต์ไทยๆหน่อย
ครับ อืม
ก็จะมีหนังที่เขาผลิตโลโก้เราก็เป็นโลโก้หนังโลโก้พี่พจน์นะใช่
ใช่ไห
ใช่เ
ไหม
มกูรู
หมือนตอนท้ายบอกเป็นพี่พศนะ
กูรูเหรอ
มีกลิ่นเหมือนหนังพี่พจน์อะ
อืม
ดูตัวอย่างแล้วเขาคาดหวังว่ามันก็คงเป็นหนังตลกอะเนาะ
อ่าแน่นอนแน่นอน
หนังตลกเบาสมองไม่ได้
ปล่อยกันโบ๊ะบะขนาดนี้พี่
ดูแล้ว
ไม่ชีวิตแน่
ดาราเด่นๆก็ดารานำก็น่าเป็นโกติกับพี่หลุยเนาะ
ๆอ่าใช
พี่หลุยชวน่ชื่น
อ่า
พี่หลุยนี่เขาเป็นพี่ชายแท้ๆของแจ๊สชวนชื่น
แจ๊คใช่ไหมอ่าโจ๊กเกอร์แฟมิลี่เหรอฮานะแกเป็นคนฮาเหมือนกันนะ
แต่ก่อนหน้านั้นไม่ได้อยู่นะเขาเพิ่งมาทีหลังเนาะเพิ่งมาได้สักปีอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เออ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 
อะไรเงี้ยคือเหมือนประมาณว่า
ดึงมาเหรอ
ดึงมาเสริมแทนนัก
ว่าง
นักคอม
คอมก
อ๋
พี่โรเบิร์ต
ับพี่โรเบิร์ตที่เสียไปก่อนหน้านั้นไม่ได้อยู่
อ โหไปสองคนเลยนะ
เอ้ยถ้าใครคาดหวังจะดูหนังตลกก็เรื่องนี้ก็เป็นทางเลือกเนาะ
เออ อ่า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 น่าสนใจ
ถ้าใครชอบดูหนังที่พูดภาษาอีสาน
อืม
ก็ติเป็นคนอีสานปะ
ไม่แน่
ไม่ใช่นะ
พูดอีสานชัดนะ
เป๊ะเลยเหรอ
นำเสนอในเขาเรียกไงในสตรีมมิ่งทางเลือกอีกอันหนึ่งเนาะโมโนแม็กเนาะ
อืมอืม ครับผม
99 บาทต่อเดือน
อืม
ก็
ดูง่ายดูง่ายดูง่าย
น่าจะ โมโนก็มีคอนเทนต์
ญี่ปุ่นเกาหลีค่อนข้างครอบคลุมเยอะอยู่ครับ
เขา อ๋อมีเกาหลีด้วยอย่างเงี้ย
อื มอ่าอ่า
มีครับใช่ครับ
เหรอ
อ่าอ่าเป็นซีรีส์เป็นอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับหนัง
หนังก็มี
มี
จีนพวกซีรีส์จีน
จีนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืมโหนี่เราขายสุดๆต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
พี่แดงพี่อ้อมครับ
โมโนหนังภาคไทยเขาจะเยอะ
<laughs> เออเฮ้ยเห็นมีโครงการในหนังพระเจ้าตากอ่ะ ช่อง
เหรอ
อ๋อใช่ใช่ครับหนังพระเจ้าตากก็จะลง
นี้ป่ะ อยู่ในแอปเหรอ
ใช่
น่าจะนะพี่
อ๋
หนังพระเจ้าตากแปลว่าอะไรวะ
ใช่
อ
เหมือนพี่ออฟเอามาทำใหม่
มหาราชนักรบ
ผลิตใหม่เหรอ
เขาเขามาสร้างใหม่โดย
ใช่ใช่
เราเคย
พี่ออฟพี่ออฟกับครับ
คุณมนตรีเคย research เรื่องพระเจ้า
อืม
ตากนะ
ครับ
เขาเคย research แล้วอยากทำหนังเป็นจริงเป็นจังเลยนะ
อ่าเป็นไงพี่
กูอ่านข้อมูลพวกเนี้ยแค่ผ่านๆนะยังรู้สึกว่าโอ้โห
อืม
ชีวิตมีความสุขตอนไหนวะ
ตอนรวมชาติเนี่ยพี่
ไม่หมายถึง
ความสุขในการออกรบ
ท่านสุขสบายตอนไหนวะคือรบตลอดเวลามึงนึกออกปะ
อืม
ไปรบจันทบุรีเสร็จเยี่ยพม่ามาลบตรงนั้นตรงนี้คือแบบโอ้โห
ครับ
ขยันชิบหายเพื่อที่จะรวมประเทศชาติเพื่อให้เราแบบว่า
อืมอยู่กันได้
ไม่ต้องตกเป็นเมืองขึ้นใครกูว่าแบบไม่ต้องคิดว่าเขาเป็นกษัตริย์ที่ไหน
ครับ
เป็นแค่คนคนหนึ่งที่ทำเรื่องอย่างนี้ได้กูว่ามันน่านับถือชิบหายเลยอะ
อืม ใช่ใช่ใช่
กราบไหว้ได้โดยที่แบบ
ไม่มีข้อข้องใจเลย
ใช่แต่ถ้าผลิตก็รอดูเลยนะ
ครับ ใช่ใช่ อ่ะอันนี้ดูกันในแอปได้เลยเพราะว่ามีแล้วเออ
โมโนแม็ก ลงฉายไปแล้ว
ครับผม